ได้เวลาเฮ็ดกินแนวแซ่บๆ อีกแล้ว หลังจากที่ข้อยไม่ได้โพสต์มาประมาณ 3-4 จะมานำเสนอเมนูยำวุ้นเส้น ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องสตาร์ทนำแน่เด้อ
ยาก มันจะปลาหมึกอีก ไหนจะลิ้นอีก สิดิ คนน่ะ
เนี่ยตั้งฐาน ลองไปย่างมาชิ้นนึง ผ่านหรือเปล่า
บอกว่าอยากกิน อยากกิน
ไม่กินเผ็ด ค่อยใส่ทีหลัง
กินดิ
ลอง
ไม่ใส่พริกนะอันนี้
บ่
มันทำไมกินได้ล่ะ
ไม่ได้ใส่พริก
น้องทำอะไร
แซ่บบ่
อะไร นู่นน้องอะไร นู่นไปดูน้อง นู่นน้องเดินแล้ว นู่น นู่น มาหาเร็ว
ว้าว มันมีเยอะกว่าพี่แจ๊ค
มาเร็ว มาเร็ว